วันนี้แอดมินอยู่ที่สวนลุงไข่เกษตรอินทรีย์ครับ ซึ่งตั้งอยู่บ้านเลขที่ เก้า หมู่ที่ หก ตำบลหินแก้ว อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร สวนที่นี่เป็นกาแฟโรบัสต้า ซึ่งได้รางวัล ที่หนึ่งโครงการประกวดสุดยอดกาแฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รางวัลจากสมเด็จพระเทพด้วยเรา ไปพบกับพี่แขกแล้วก็ลุงไข่ด้วย ตามแอดมินมา สวัสดีครับพี่แขกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ ผ่านมาก็เลยอยากจะให้พี่แขก เล่าเรื่องราวของสวนที่นี่หน่อย แล้วก็พาเดินชมสวนเลย
ได้ครับก็ต้องบอกว่าที่นี่เป็นสวน กาแฟแล้วก็เป็นสวนผสมผสานนะครับต้องอ่าต้องออกตัวก่อนว่าไม่ใช่ร้านกาแฟแต่ว่าเรามีกาแฟให้ดื่มทั้งวันนะครับแล้วก็ทุกวันนะครับไม่ต้องโทรนัดก็ได้นะครับใช้วิธีวัดดวง
วัดดวงเลย
<laughs> วัดดวงเหมือนพี่วันนี้มาวัดดวงเลยนะครับ
ชก หมาวัดดวงเลย
วัดดวงก็เจอกับผมแล้วก็ เดี๋ยวก็จะพา เข้าไปเดินชมสวนนะครับช่วงนี้กำลังมีทุเรียน
ชมสวน ทุเรียน
ออกผลผลิตแล้วก็มีลูกกาแฟที่เริ่มจะอีกสักเดือนสองเดือนก็เริ่มจะสุกแล้วครับไปครับ
ครับไปกัน
มีหลายเมนูนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูนมหรือว่าเป็น
แล้วมี
signature ของเราจะเป็นกาแฟหัวกะทิอะครับ อันนี้เป็นเมนูแนะนำ
อืม
วันหนึ่งจะมีประมาณ สามถึงสี่ เสิร์ฟครับ
อ๋อ
เป็นที่ใช้กาแฟโรบัสต้าชุมพรแล้วก็หัวกะทิสดจากสวนของเราเองแล้วก็โกโก้แท้จากสวนของเราเหมือนกัน
อืม จากสวนเราทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ครับ
เป็นเกษตรอินทรีย์
เป็นออร์แกนิกหมดเลยครับ
ออร์แกนิกเลยเหรอ
ใช่ครับทุกทุกเมนูนี้เป็นสวนที่ได้รับมาตรฐาน Organic Thailand ครับ
ออร์แกนิกแปลว่าอะไร อธิบายคำว่าออร์แกนิกให้หน่อย
ออร์แกนิกคือธรรมชาติครับโดยที่ธรรมชาติในการดูแลสวนไม่ว่าจะเป็นกระบวนการ ห้ามทุกชนิดนะครับห้ามทำลายห้ามฆ่า สองก็คือห้ามใช้สารเคมีทุกชนิด
ทุกชนิด
ใช่ครับแล้วก็ระบบ แนวกันชนที่ต้องป้องกันสารเคมีจากที่อื่นเข้ามาในสวนเรา
อืม
แม้กระทั่งแหล่งน้ำก็ต้องมีระบบจัดการนี้ให้ หลีกเลี่ยงการปนเปื้อนสารเคมีทุกชนิดครับค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึง ไปครับเดี๋ยวไป
แต่ว่า นี่เราเจอลุงไข่แล้ว ลุงไข่หวัดดีครับ นี่ลุงไข่ ลุงไข่อายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบสามแล้วครับ
เจ็ดสิบสาม
ครับ
เอา แล้วก็บรรยายหน่อยบรรยายหน่อยบอกด้วยว่าลุงไข่คือใคร ลุงไข่
ตั้งข้างล่างก็ได้
อ่า
อ่านั่นแหละ
ลุงไข่
ลุงไข่ก็คือ
มาอยู่นี่กี่ปีแล้ว มาตั้งแต่ไหน
เดิมเดิมก็
เป็นคนที่
เป็นคนที่อ่าท่าข้ามนะครับเป็นคนข้างวัดหนองเรือ
ท่าข้าม อ่า
แล้วก็มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ
ครับ หนึ่งเจ็ด
ปีหนึ่งเจ็ด
สองห้าหนึ่งเจ็ดครับ
แล้วก็มามาทำสวนอยู่
ครับ
ก็ล้มลุกคลุกคลานครับ
แรกๆทำสวนเลยครับ
ก็แรกๆก็ทำทำสวนมะพร้าวแรกๆเลยอะ
อืม
แต่พอได้มาถูกพายุเกหมด แล้วก็มาเลี้ยงวัวอีก
ครับ
เลี้ยงวัวประมาณห้าสิบแม่
ครับ
แล้วก็วันราคาวัวมันตก ก็เลยก็เปลี่ยนใหม่มาปลูกกาแฟ
อืม
พอปลูกกาแฟก็มาเจอว่ากาแฟราคาต่ำอีก
ครับ
แต่ก็ เลยก็ปล่อยๆไว้อย่างนั้นแหละ แล้วมาเมื่อหกเจ็ดปีที่แล้วนี่แหละเราก็มา
ครับ เรา
ลูกชายเขาก็
ทราบทราบว่าเป็นหนี้เป็นสินกี่ล้านนะ
โอ้ก็หลาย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 เงินอยู่แล้ว
หลายเงินอยู่นะแล้วแบบ
<laughs> หลายเงินอยู่
สามสี่ล้านโดยประมาณ
ก็อ๋อไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึงพอพอพอจะแต่ก็
ไม่ถึงนะ อืม
หลังจากนั้นเราก็มาคิดว่าเราที่เราทำมันผ่านมาแล้วเนี่ยมันผิดหมด
ครับ
เรา เราทำสวนเราก็คิดไปคิดมาว่าเออ เราทำสวนเราคนสวนนี่หว่า
อืม
เราต้องทำสวนแล้วทีเนี้ยคือสวนกระแส
ครับ ครับ เออ
เพราะสวนสวนที่ผ่านผ่านมานี่มันมันมันตามกระแสทั้งนั้น
มีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่า ครับ
เลยไอ้ที่เรามาทำสวนกระแส
อืม
พอสวนกระแสเรามามาคิดว่า เดิมเดิมอ่ะถ้าเราทำนา เราก็เคยทำนาเราก็ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมี เราทำสวนเราก็ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีแต่พอเรามาใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยต้นทุนแต่ละปีใช้ปุ๋ยใช้ยาพวกนี้ต้นทุนเยอะ
ครับ
และพอผลผลิต
อืม
มันก็ เราเรากำหนดไม่ได้
อืม
พอกำหนดไม่ได้มันก็รู้สึกว่ามัน ขาดทุนมาตลอด เลยมาปรับแผนใหม่ว่าว่ามามาทำสวนใหม่คือสวนกระแส
ครับ
คือก็เป็นสวนแบบอินทรีย์ครับเป็นสวนแบบอินทรีย์ที่ว่า เราใช้วัสดุที่มีอยู่ตามบริเวณในสวนเราเนี่ย
ครับ
มาทำเป็นปุ๋ยมาทำเป็นยามาทำเป็น คือหญ้าหญ้าในสวนเราก็ทำให้มันเป็นปุ๋ยขึ้นมา
เป็นปุ๋ย ครับ
เราไม่ต้องไปไปฉีดมันทิ้งอะไรให้ดินมันเสีย
ครับ
จากเดิมที่ว่าดินที่นี่ หลังจากพายุเกแล้วก็เลี้ยงวัวไว้ห้าสิบตัวแล้วก็ล้อมรั้วกับ
ครับ
ไอ้ลวดไม่ใช่ลวดหนามไอ้ลวดลวดไขว่คว้าไว้
ครับ
อยู่ในนี้ประมาณห้าปีที่วัวอยู่
ครับ ครับ
ดินมันก็แข็ง พอดินแข็งหลังจากนั้นเราก็ ปลูกอะไรมันก็ไม่ค่อยจะงามแล้วเพราะว่าดินมันแข็ง
ครับ
พอแต่พอมาทำ ในลักษณะที่ว่าทำสวนมันที่ว่านี่คือสวนกระแสเนี่ย ตอนนี้ดินมันก็ร่วนซุย
ครับ
ร่วนซุยแล้วก็อุ้มน้ำได้ดีถ้าฝนไม่แล้งเยอะอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
มันก็จะไม่ไม่ไม่เสียหาย แล้วก็แต่ละปีต้นทุนเราน้อย แต่เราใช้แรงงานที่พอเราจะทำได้ทำกันอยู่
ครับ
มันก็ทำให้ รู้สึกว่าไม่ค่อยจะเดือดร้อนแล้วกับเรื่องต้นทุนการผลิตนะครับ
ครับ
แล้วผลผลิตที่ออกมามันก็น่าภาคภูมิใจนะครับ น่าภาคภูมิใจว่า อย่างเป็นกาแฟนะครับ
ครับ
ผมรับรองได้ว่าในจังหวัดชุมพร
ครับ
ยังไม่มีกาแฟของใครรสชาติเหมือนที่นี่
ใช่
นะครับ ยังไม่มีของใครเหมือนรสชาติเหมือนที่ครับ
แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าเราไปได้รางวัลที่หนึ่งระดับชาติมา
แล้วแล้ว
เอกลักษณ์ครับเอกลักษณ์
แล้วอย่าง แล้วอย่างทุเรียนอย่างอะไรพวกนี้อย่างมะพร้าวอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
มะพร้าวนี่ผมท้าเลยว่าคุณไปเอาต้นไหนก็ได้
ครับ
เป็นมะพร้าวอ่อนมามากินมามากินน้ำ
เออเออ ๆ ครับ
จะหวานเหมือนกันหมดทั้งสวน
ครับ
ไม่ว่ามะพร้าวนั้นจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมหรือว่ามะพร้าว มะพร้าวอะไรมะพร้าวลูกเล็กๆอย่างที่โบราณโบราณเป็นมะพร้าวใหญ่นี่แหละแต่ก็หวานเหมือนกัน
ครับ ครับครับ
นะครับ และสตออะไรพวกนี้
อืม
รสชาติมันผิดเพื่อนมันผิดเพื่อนแน่นอนนะครับ
ผิดเพื่อนแน่นอน ทุเรียนนี่ผิดเพื่อนแน่ใช่ไหม
ครับทุเรียนก็ผิดเพื่อนนะครับในในที่ที่นี้เลยครับที่
อธิบายอธิบายทุเรียนหมอนทองออร์แกนิกหน่อยว่ามันพิเศษกว่าทุเรียนแปลงอื่นที่ตรงไหน
ก็ที่ที่พิเศษคือต้นทุนเราน้อยอยู่แล้ว
อ่า ต้นทุนน้อย
ต้นทุนเราน้อย แต่ว่าเวลาเราเราเราเวลาเวลาเราเรากินเนื้อกินอะไรพวกนี้ทานเนื้อทุเรียนพวกนี้ มันจะไม่เหมือนเพื่อน
ครับ
คือกลิ่นมันก็จะไม่ไม่รุนแรงและทานแล้วก็มัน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 อร่อย
อืม
ก็อย่างที่พี่
เหตุเหตุผลที่ของเอ่อทุเรียนเราไม่ค่อยมีกลิ่นเพราะอะไร เหตุผล
ก็เพราะว่ามันมันเป็นไปตามธรรมชาติอะ
อ่า เราไม่ใส่ปุ๋ยใส่ยา
เราไม่เราไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรพวกนี้เลยมันก็
อ่า มัน
ธรรมชาติมันสร้างของมันขึ้นมาเองคือจริงๆแล้วธรรม
มัน พี่ พี่แขกอธิบายหน่อยว่า
เดี๋ยวพาไปดูต้นเลยที่ต้นเลยมันจะมี
อ่ะไปดูไปอธิบายที่ต้นดีกว่า
รูปแบบของการจัดการที่เราสร้างไว้แล้วก็ธรรมชาติก็สร้างขึ้นมานะครับ
อ่ะพี่แขกพี่แขกพาพวกเราไปดูต้นกัน อ่า ไปกัน
ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทุเรียนออร์แกนิกนะครับ
ครับ
ที่นี่ก็ต้องยอมรับว่าต้นไม้หลายสายพันธุ์แล้วก็เขาอยู่เป็นสังคมของป่าไม้ของต้นไม้มากกว่าครับเราไม่ได้ปลูกเพื่อเป็นพืชเชิงเดี่ยวไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือทุเรียนอ่าเดี๋ยวเรามาดูทุเรียนครับ
อืม ครับ เราเรามีเลี้ยงผึ้งด้วยใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับมีผึ้งผึ้งโพรงไทยครับ
ผึ้งผึ้งนี่เราเลี้ยงไว้เราเลี้ยงไว้เพื่ออะไร
ไอ้นี้ไว้ผสมเกสรดอกทุเรียนดอกกาแฟแล้วก็เก็บค่าเช่าเขาปีละครั้งครับจากน้ำผึ้งในนี้ครับเป็นผึ้งป่านะครับ
เพื่อให้ผสม ผสมเกสร อืม อ่าน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเราเก็บปีละครั้ง
ปีละครั้งก็เป็นน้ำผึ้งเดือนห้านี่
โอ้ทุเรียน
นี่เป็นทุเรียนออก
อันนี้ทุเรียนกี่ปี
ตัวนี้หกปีครับ
ทุเรียนหกปี
ห้าปีกว่าๆครับไม่ใหญ่ครับต้นไม่ใหญ่
หกปีประมาณหกเจ็ดนิ้ว
อ่าวันนี้นะครับไหนๆก็มาแล้วก็ผมก็อยากจะนำเสนอการทำสวนออร์แกนิกหรือว่าการทำสวนอินทรีย์อย่างสมบูรณ์แบบโดยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างเช่นทุเรียนเนี่ยครับแล้วเมื่อระบบนิเวศเขาพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นมดแมลงอ่าไม่ว่าจะเป็นกระรอกหรือสัตว์อย่างอื่นนะครับเขาก็จะมาช่วยปกป้องทุเรียนของผมถ้าทุเรียนผมไม่มีมดแดงอย่างนี้นะครับ
อืม อ่า
ก็จะมีกระรอกนะครับจะเข้ามาเจาะกิน
อ๋อ
เราก็ไม่สามารถเราไม่เหลือผลให้กินแน่นอนนะครับนี่สังเกตนะครับรอมือเข้าไปปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ
เออมันมาปกป้อง
เขาห่วงเลยครับใช่ครับ
ปุ๊บอุ้ยมดมาแล้ว
ใช่ครับและทุกทุกลูกนะครับสังเกตนะครับ
<laughs> แล้วแล้วมันมันกันโจรด้วยไหมอ่ะเนี่ยพอพอโจรมาปีนปุ๊บมันกันไหม
<laughs> ไม่ ทุกทุกลูกนะครับสังเกตได้ว่าจะไม่มีหนอนเลยเพราะหนอนไม่สามารถผีเสื้อกลางคืนไม่สามารถมาวางไข่ได้พอมาปุ๊บมดแดงเราก็เป็นตัวเกราะกำบังป้องกันให้ทำไมพี่ถึงถามว่าต้นทุเรียนหกปีทำไมต้นเล็ก
อืม ครับ
ต้นนี้ครับสามปีแรกเขาไม่ได้สร้างต้นเลย
อ๋อ
ต้นเขาท่าเดิมแต่เขาสร้างระบบราก
ครับ
ที่แข็งแรง
อืม
เช่นการระบบให้น้ำที่นี่ก็ไม่มีสปริงเกอร์นะครับ
ครับ
เราใช้น้ำหยดนิดเดียวครับ
น้ำหยด
ใช่ครับ พี่ดูทุเรียนผ่านแล้งมาโดยใช้น้ำนิดเดียวครับวันหนึ่งไม่กี่ลิตร เขาก็อยู่ได้แล้วก็เป็นลูกสมบูรณ์ดี โดย ถามว่าผมไม่เคยฉีดยาไม่เคยใส่ปุ๋ย ต้องบอกว่าทุเรียนแปลงนี้เป็นทุเรียนที่ออร์แกนิกตั้งแต่เกิดนะครับ ตั้งแต่เราปลูกเขาเขาไม่เคยเจอเคมีเลย
อืม
เขาอยู่แบบ เราเดินเฉียดก็ไม่ได้นะมดห่วง
ใช่ใช่ใช่พอแย่หน่อยมด
<laughs>
กระรอกกระรอกก็ไม่กล้ามา
ใช่ครับ
นั่นแหละตัวสัตว์ตัวกำจัดศัตรูพืช
เพราะมด โอ้แต่ถ้าเราฉีดยาไอ้มดก็จะหายไป
ถ้าเราไปยุ่งกับระบบนิเวศก็คือสมมติเราไปทำลายมดแดงปุ๊บก็จะมีมดอย่างอื่นมาอยู่ก็จะมีอย่างอื่นมายุ่ง
ใช่ไหมฮะ มดดำ อืม
มันก็จะผิดเพี้ยนจากกระบวนการที่ที่เป็นอยู่เช่นผึ้งพวกนี้ครับ
อืม
เขาก็อยู่อยู่ตาม ตามที่ที่เขาต้องอยู่ก็คือเหมือนกับมีรังให้เขาอยู่เขาอยู่ในรังถึงเวลาเขาจะออกมาผสม เกสรก็เป็นทุเรียนเป็นมะพร้าวที่นี่หลักๆก็คือจะเป็นน้ำผึ้ง มาดอกมะพร้าวดอกหญ้าแล้วก็ กาแฟ จะเป็นหลัก
เนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ตรงนี้ทั้งหมดสามสิบครับ
สามสิบไร่ มีทุกชนิดเลยใช่ไหมมีกาแฟ
มีโหมีไม้เยอะมากแล้วก็เป็นโซนไม้ป่า
ปลูกไม้ด้วย
อันนี้เป็นโรง โปรเซสกาแฟเรานะครับช่วงนี้ไม่ได้ทำงาน อีกสักประมาณสามเดือนครับ
นี่มันเครื่องซักผ้านะ
ใช่ครับ
เอาไว้ทำอะไรครับ
อ่านี่เป็นเครื่องซักผ้าที่ใช้ในการล้างกาแฟสดครับผลเชอรี่สด
ทำไมเราต้องใช้เครื่องซักผ้า
เนื่องจากกระบวนการของการเก็บกาแฟโรบัสต้าภาคใต้นะครับค่อนข้างจะมีความสกปรกแล้วก็มีพวกเชื้อจุลินทรีย์แบคทีเรียที่เรา ที่มันพาไปในทางที่เสียเยอะ
อืม
เมื่อเกิดกระบวนการบ่มหรือเอามาบ่มในถังเนี่ยครับถ้าเกิดมีจุลินทรีย์ที่เป็นเลคโตจุลินทรีย์ที่เป็นแบคทีเรีย ก็จะทำให้กาแฟเราเน่าเสีย ตัวนี้ที่เราหมักกาแฟเราไม่ได้หมักเพื่ออย่างอื่นนะครับเพราะว่าภาคใต้เรา แดดไม่มี
ครับ
เมื่อไม่มีแดดปุ๊บสมมติผมเก็บกาแฟวันนี้มาล้างปุ๊บ ตากพรุ่งนี้ไม่ได้ฝนตกติดต่อกันสามวัน ถ้าตากไม่ได้ปุ๊บถ้าไม่หมักอย่างนี้ก็คือเน่าก็คือต้องทิ้งไป แต่เรามาเก็บก็คือถนอมมาถนอมไว้ในนี้
แล้ว วิวิวิธีหมักหมักยังไง
วิธีหมักค่อนข้างละเอียดต้องมาคุยกันที่นี่ครับตอนตอนหน้าโปรเซสกาแฟ
อ๋อ อ๋อ
เราก็จะมีเรื่องราวในการ
คือไม่ใช่ว่าเอาเอาน้ำอะไรมาหมักนะ
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับมันจะเสียครับ
อ๋อมันจะเสียทันทีเลย
คือต้องเข้าใจจุลินทรีย์แล้วก็เข้าใจเชอรี่ของกาแฟของเรา ไม่ยากครับถ้าใครอยากจะ มาหมักกับลองหมักลอง process กาแฟนะครับ ช่วงเดือน ธันวามกราคมกุมภา
ครับ
เราเปิดสวนตลอดครับเข้ามาดูได้ทุกกระบวนการ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการซัก การสีการหมักการตาก
สุดยอดแล้วจะพาพวกเราไปดูอะไรต่อ
อืมฝั่งนู้นเป็นสวนยางที่มีไม้อยู่
เป็นสวนยาง
เดินไหมครับไปทางนี้ไหมครับ
กาแฟ
ด้านนี้เป็นกาแฟ
ฝั่งนั้นเป็นโกโก
อืม <laughs> ใช่ครับ
้
ฝั่งนู้นเป็นมีเรามีพืชหลากหลายครับ ต้องบอกว่าเป็นสวนผสมอย่างแท้จริงก็คือ ไม่ได้มีไม่ได้เป็นไร่ ไม่ได้เป็นไร่กาแฟ แต่เป็นป่า ป่ากาแฟ ป่าทุเรียน <laughs> ป่ามะพร้าวนี่ครับใบสวยเลย
นี่ร่องรอยเอ่อคนมาดูงานเดินเงียบหมดแล้ว
<laughs> ผมต้องตัดหญ้าบ่อยครับเพราะตอนนี้ตัดทั้งทั้งทั้งหมดไม่ไหวแล้วก็คือให้เดินเป็นซอยไป
<laughs> ครับ แล้วนี่นี่เราให้ด้วยระบบน้ำหยดหมดเลยใช่ไหม
แปลงนี้ไม่มีสปริงเกอร์เลยครับพี่
แปลงนี้ไม่มี
ใช่ครับทั้งทั้งหมด
แล้วมันรอดตายมาได้อย่างไร
<laughs> ใช่พี่มันรอดตายมาได้ยังไง
อืมเมื่อแล้งที่ผ่านมา
พี่คิดดู ทั้งทั้งที่เขาวิ่งหาซื้อน้ำเพื่อรดทุเรียน แต่ที่นี่มีทุเรียนอยู่ห้าหกสิบต้น โดยไม่ต้องใช้น้ำแบบ
แล้ว
ปริมาณเยอะ
ทราบว่าสวนสวนลุงไข่เนี่ย กาแฟอะแต่ละต้น
รสชาติไม่เหมือนกันใช่ครับ
รสชาติมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแน่นอน
อธิบายหน่อยหนึ่ง
ด้วยลักษณะทางสายพันธุ์ของโรบัสต้านะครับ
อืม
มันมีความแตกต่างด้านความหวาน ด้านกลิ่นรสทำให้เวลาเกิดกระบวนการ ferment หรือการหมักนะครับ
ครับ
มีผลต่อรสชาติกาแฟอย่างมาก
ครับ
ก็คือแตกต่างโดยสิ้นเชิงครับ มีการทำกาแฟแยกที่นี่เรียกสายต้นนะครับ
ครับ
ไม่ได้ใช้สายพันธุ์เราจะเป็นสายต้นเลยก็คือ process เป็นต้นๆไปเลย
เราได้ตั้งชื่อไหมแต่ละต้น
มีครับ มีมีชื่อเราไม่ได้ตั้งแต่เราตั้งชื่อ process นั้นสมมติเรามีอยู่ สิบ กิโล ห้า กิโล หก กิโลก็มีแต่ละปีก็จะออกเป็นรสพิเศษออกมา ปีนี้ก็มี
อืม
Amazing Robusta นะครับ
ครับ
มีรสพิเศษ
แล้ว
ชื่อว่า Amazing Robusta
แล้วล่าสุดไปได้รางวัลอะไรมา
อ๋อ ที่เขาหลักพังงาครับเราส่งประกวดรายการ
ครับ
Finest Robusta นะครับ
ครับ
ที่เขาจัดขึ้นโดยมีคณะกรรมการทั้งหมด ยี่สิบห้า ท่านนะครับเป็นมาจากต่างประเทศ
ครับ ครับ
เจ็ดแปด ท่าน แล้วก็คณะกรรมการในไทย
ครับ
แล้วก็ฟ้าคะแนน แปดสิบ แปดสิบสองจุดห้า อะไรสักอย่างที่ ห้าสิบสาม ครับผมก็ติดหนึ่งในสิบของประเทศเช่นกันครับ
ของประเทศอีก
ใช่ครับ
อืม
ก็เป็นภาคใต้รู้สึกจะเป็นที่หนึ่งของภาคใต้ครับ
ครับ
ที่ส่วนนี้ก็คือได้เร้งห้า
ฝากคุณผู้ชมหน่อยถ้าจะมาดูงานติดต่อผ่านช่องทางไหน แล้วก็ให้ฝากเบอร์โทรเลย
ครับสำหรับถ้าจะมาเที่ยวแล้วกันนะครับ เพราะว่าที่นี่เราไม่ใช่ร้านกาแฟแต่เรามีกาแฟกินทุกวันนะครับ แล้วก็มีเมนูที่เป็น signature ของที่นี่นะครับ ของสวนเราเอง ก็ฝากติดตามนะครับ แฟนเพจ Facebook กาแฟลุงไข่นะครับ หรือว่าสวนลุงไข่เกษตรอินทรีย์แล้วก็เป็นเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด ห้า ห้า ครับ หรือว่าอยากจะวัดดวงนะครับ มาอาจจะเจอผมก็ได้ หรืออาจจะไม่เจอก็ได้
อาจจะเจอ
แต่อย่างน้อยๆสวนเราไม่มีรั้วกั้นครับ เดินเข้ามาได้เลยครับผม
ได้